ห้องอาหารเช้านะคะ มีอาหารให้เลือกมากมาย เห็นไหมคะผลไม้นะคะ อันนี้มุมของอาหารฝรั่ง อันนี้สลัดค่ะ นี่ถั่วนะคะ ตามหลักโภชนาการมีสลัด ผลไม้ครบทุกสีเลยเห็นไหมคะ
เอามามา แล้วคุณ
มีสีขาว มีเสาวรส มีแตงโม มีมะละกอมี
อ้าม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 หน่อย
สับปะรด นี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น โอ้โห เจ้าคุณตัวนิดเดียวกินเยอะจัง
อ่ะอ้ามทำหนึ่งก่อนเลยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้กินละอ่ะ
เจ้าคุณตัวนิดเดียวกินเยอะจัง
อ่ะ
มัมมัมอ้าม
อ้าม
อันนี้ของแม่
นี่
อันนี้ของหนูแม่เส้นหมี่
กุด อ่ะ ของแม่เส้นหมี่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นค่ะโภชนาการกิน
อ่ะ
จะใส่พริก เราไม่ใส่น้ำส้มนะคะ เราใช้มะนาวบีบเอาค่ะ นี่ค่ะ บีบน้ำมะนาวเอา
เขากินไข่ครับมันเลยว่าวิ่ง
ไว้มีให้หลายอย่างนะคะ มีส้มด้วยกล้วยหอมด้วย มีพุด นี่จะมีแพนเค้กนะคะ แล้วก็ น้ำเต้าหู้ค่ะ มีถั่วแดง แป้ง แล้วก็เฉาก๊วยให้ มีช็อกโกแลตด้วยค่ะ อันนี้ไข่คน มีแพนเค้ก
มาถ้ากินก่อนถ้าไม่กินก็เลิกกินแล้ว
มีเต้าหวย ราดช็อกโกแลตด้วยนะคะ เต้าหวยนี่ใส่ถั่วแดง
แตงโม
มีแป้ง เฉาก๊วย ใส่ช็อกโกแลตค่ะ
ไปเล่นน้ำติด เดี๋ยวพ่อไปพากินแตงโม
แพนเค้กนี่
ป้อนแตงโมเหลือก่อน
กินนี่หน่อย
ราดน้ำผึ้งมานะคะ ใช้มีดตัดเป็น
ของพี่เขาเริ่มหมดแล้วเนี่ย
ชิ้นๆนะคะ แพนเค้ก